โอเคผมข้างหน้าเจอค้างคาวหนึ่งตัวนะฮะค้างคาวต้องเจอกระสุนไฟบุ้ม
โอ้โหเต็มหัว
โอ้โห ตายก็จังเขียดนี่
บอยมาแล้วไง
เอาแล้วครับผมกลับมาพบกันอีกแล้วนะฮะกับรายการซกเล็กทีวีนะครับผมนะ อยู่กับเกม Ark Survival อีกเช่นเคยนะครับผมบรรยากาศแบบนี้นะสวัสดีคุณผู้ชมทั้ง503ท่านด้วยนะครับผมเนาะ คุณผู้ชมที่กดเข้ามาใหม่อย่าลืมกด Subscribe ด้วยนะฮะ นี่นะครับผมวันนี้เดี๋ยวเนี่ยนี่อะไรหาเรื่องหาเรื่องไม่มาเลย <laughs> นะครับผมวันนี้เราจะมาบุกถ้ำกันนะถ้ำอาถรรพ์เลยนะตรงนี้ผมยังไม่เคยเข้ามาเหมือนกันไม่รู้ว่าข้างในมีอะไรบ้างนะฮะ เราต้องเข้าไปข้างในพร้อมๆกันเลยนะครับผม ชิงชิง
จะมีวิญญาณสิงอยู่ก็เป็นได้
ไปฮะ
โอ้ยเดี๋ยวก่อนไป นี่นะครับผม
เป็นไงฮะ
อุปกรณ์ในการเบิกทางของเราแมนติส
จะให้ผมขับแมนซิสป่ะฮะหรือว่า
อ้าวไม่ อ้าว แบนติสเหรอไม่ใช่
ยังไง
ATM เหรอ
ฮะ
อะไร
เอามาเบิกอ่ะ
<laughs>
<laughs> ไม่เข้าใจมาขับแมนติสนี่เดี๋ยวผม
คุณผู้ชมถ้าคุณผู้ชม get ก็ช่วยหาให้หน่อยนะฮะ
นะใคร
ก็เมื่อกี้ไง
เข้าใจไอ้มุกแมนติสเมื่อกี้นี่ ช่วยคอมเมนต์บอกผมทีนะ
เอา ก็เมื่อกี้บอกว่าอุปกรณ์ในการเบิกทางเอาไม่ใช่ ATM เหรอ
อันนั้นเบิกตังค์ครับผมโอ้โห
อ๋อ นี่มาขับแมนติส ผมจะเป็นฝ่าย ยิงอยู่ข้างหลังให้นะผมมาพบกับปืนไฟไม่ธรรมดานะผมนะใส่ไข่
เนี่ยฮะ
แป๊ว
กี่ลูกครับผม
แหมเอฟเฟกต์เอาไว้ทำที่หลังก็ได้
เอ้ยเอฟเฟกต์ต้องใส่เองลบผมขอสู้ก่อนโอ้โหดูข้างหน้าโอ้โหโอ้ยโอ้ยโอ้ยพวกมึงใครอะรู้จักกูไหมรู้จักกูไหมฮะเกม500เกม500เอ้ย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 เอาเรื่องเว้ย
ก็ ถูกเผา
ข้ามาดิข้ามาดิเนี่ย
ตอนนึกว่าจะสู้กับมันโถ่เอ้ย
โอ้โหเรียบร้อยตาย นี่แค่ปากทางเข้านะฮะโอ้โห
นะฮะ
สู้มันสู้มันเรามีธนูไฟเรามีธนูไฟยิง
แล้วถ้าจมูกทางเข้าจะเป็นยังไงฮะ
ยิง ไอ้ อุ้ยยอด
โอ้โหไปแล้วผมอยู่คนเดียวก็ได้ฮะ
อยู่คน
<laughs>
เดียวกับตอนโอ้ยโกเลมอยู่ซ้ายโกเลมอยู่ซ้ายตรงไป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 
โอเคไปไปไป
มานี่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 
เอ้ยโดนสโลว์เฮ้ย
มานี่โอ้โหแตะใส่หน้า
เฮ้ยผมโดนใยแมงมุมฮะอ๋อ
ตัวใหญ่ถ้าไม่ slow เหรอ
ใช่ฮะ
นี่นะผมดีแล้วชีวิต
ไปแล้ว
slow life ไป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 ตรงไปนะผมจริง
มันรู้สึกจะเป็นห่วงเป็นใยผม
อุ้ยเดี๋ยวก่อนหยุดหยุดแป๊บนึงหยุดแป๊บนึงหยุดแป๊บนึง ผมจะบอกเลยฮะสิ่งที่เรามาหาตอนนี้หลายๆคนอาจจะยังไม่รู้นะครับผมมาหา artifact เดี๋ยวผมเปิดภาพไปดูเลยกันปั๊บ นี่นะครับผม artifact นี่เราจะใช้ในการเรียกบอสขึ้นมานะผมเนาะ มันจะต้องมี artifact ทั้งหมด3อันนะฮะอันแรก ใช้1อันที่2ใช้1อันที่3ใช้1ใช้อย่างละ1อันเนาะแล้วก็เขี้ยวมังกรอีกอย่างละ10อันนะมังกรฟ้า10อันมังกรสีเขียว10อันมังกรสีแดง10อันนะกรงเล็บมังกรก็ได้มาจากการฆ่ามังกรนะฮะก็คือคุณฆ่ามังกร1ตัวคุณจะได้1กรงเล็บหรือว่าอาจจะไม่ได้เลยประมาณนี้ ก็คือผมเก็บกรงเล็บได้ทั้งหมดแล้ว10อัน
อ๋อ
แล้วก็เราต้องการ artifact อีก3ชิ้นนะฮะอย่างละชิ้น เมื่อคุณได้ artifact ครบคุณสามารถเรียกบอสขึ้นมาได้นะฮะ
เดี๋ยวนะฮะเดี๋ยวนะ
บอส อะไรครับผม
อุปกรณ์เบิกเงินนี่เหรอ
มึงใครวะชิบหายมึงใครวะ โอ้โหตะกูตี โอ้
ค้างคา
เอ้ยเอ้ยเอ้ยนี่เรียบร้อยตาย
นี่
ชุดกูพังอีกมึง
นี่ไอ้พวกค้างคาเนี่ย
ใช่ไม่ยอมคุยให้มันเรียบร้อยแป๊บนึงผมเปลี่ยนชุดก่อนชุดพังไปแล้วโอ้โหดู
ต้องเข้าห้องน้ำฮะหรือว่าเปลี่ยนตรงนี้เลย
ของใหญ่มาก ของใหญ่มากแป๊บนึง เปลี่ยนชุดใส่กางเกงใส่รองเท้าเฮ้ยผมใส่เซ็ตเขียวไว้ดีกว่านี่เท่พังตัว พังตัวนี่มันไม่เห็นแน่นอนอ่ะ แป๊บนึงหมวกเขียวหมวกเขียวแม่งไม่มีอีกโอ้ไป ไป
ตายสิเอาละพักพวกไปต่อ
เพื่อ artifact ของเรานะครับผมวันนี้ ผู้ติดตามใหม่นะครับสำหรับคนที่เข้ามารับชมใหม่นะผมอย่าลืมกด Subscribe ด้วยนะครับผมถ้าเป็นภาษาไทยกดติดตาม
มีแมนติสฮะตรงข้างหน้าฮะ
แมนติส2ตัวฮะขอยิงเปิดทางแมนติสก่อนแมนติสจ้า
ยิงไม่โดนครับผม
กินข้าวเรียงจ้า
อ๋อ
บุ้มโอ
โอ้
้
โห
ย triple kill
อ๋อแมน ติส แมนติสที่อยู่ทีมฟุตบอลพรีเมียร์ลีกว่าที่อยู่อันดับหนึ่งอ่ะ
คล้ายๆกันมันแมนซีอีดอก อี
<laughs>
ได้ทีนะขี้แพะไหลเลยนะ
ไปแล้วครับผม
ขี่แพ้ไล่วะเหรอ
เอาเหรอไม่ใช่เหรอ เฮ้ยรอผมด้วยดิรอผมด้วยดิรอผมด้วยดิ
ไปแล้ว
เอ้ยโอ้โหกดโดนผมกดโดนผมกดโดนผม ไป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 โอ้โหดูภาพอย่างสวยอ่ะมีแสงแดดด้วยแป๊บนึงผมรับแสงแดดก่อนโอ้ไปพอ
มีอนุสรณ์อะไรเนี่ยฮะมันคืออะไรฮะ
ไหนเดี๋ยวเราจะมาเล่าเรื่องราวไหนคุณปอนรบกวนเล่าเรื่องราวของไอ้แผงมือนี่นะฮะ เดี๋ยวผมจะตั้งใจฟังแป๊บนึง
คือคุณไม่ได้เตรียมมา
ตั้งใจฟังอ้าวเล่าเลยครับผมเด็กๆอยากฟัง นี่ครับผม
อย่าเลยฮะไร้สาระไปฮะ
เรื่องราวทั้งหมดก็เป็นเช่นนี้นะฮะ โอ้ยไปเลยไปเลย
เฮ้ย รู้สึกว่าเดี๋ยวเดี๋ยวฮะไปก่อนได้เลยฮะผมไปช่วยแมนติสก่อนฮะ
อ้าวแมนติสเราเหมือนตอนนี้แมนติสเราโดนโจมตีนะผมส่งลูกน้องไปช่วยแล้ว เดี๋ยวผมขอส่องทางไปต่อไปดีกว่านะไปยังไงนะโอ้โห โอ้ย เจอของดี นี่ไงสิ่งที่เราตามหา
ทำไมเรายังไม่วาร์ป
After Effect
After Effects อีกแล้วครับผม
เอ้า ไม่ใช่เหรอ นี่ครับผม artifact
ไม่เอา Photoshop ด้วยล่ะ
มัน <laughs> นี่ฮะโอ้โหอย่างสวยอยู่ข้างล่างแล้วเราจะลงไปไงเนี่ยถ้าเราตรงจะลงไปนะก็คือต้องตรงนะตรงตรงตรงหมุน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 
กระโดดครับผมถ้าเราจะลงไปก็กระโดดครับผม
โอ้ยถ้าเราลงไปงี้อันตรายครับผมนะผมเป็นคนตรงๆนะต้องไปกระโดดกระโดดถ้ากระโดดนี้เดี๋ยวขาหัก เดี๋ยวผมขอ มายังฮะ
มาแล้วครับมาแล้ว
โอเคแป๊บนึงเราจะโจมตีแมนติสจากบนนี้ ยิง
ผมอยากฆ่าค้างคาข้างบนนะฮะ
ยิง ยิง โอ้ยมีแมนติสเยอะมากครับโอ้โหไอทีมฟุตบอลทีมนี้มันยังไงวะเนี่ย
ยังไม่จบอีกเหรอฮะ
ไปเลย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 
<laughs>
มีทักท้วง
อ๋อ5 บาท10 บาทก็เอานะมีอะไรก็ช่วยๆกันไปหนู โอ้ยแมงปอง โอ้ยมันไม่ธรรมดาเด้อ
อืม ดีครับรู้สึกว่าปิงขึ้นป่ะฮะหรือว่ายังไงครับ
โย่ โอ้ยโอ้ยตกตกไอ้ปองมึงโง่ชิบหายเลย
มันไม่ขึ้นหรอกมันอยู่ในน้ำ
โอเคครับผมโอเค
ไปไปไปตรงตรงตรงนะเพื่อ artifact ของเราในการเรียกบอสเรียกบอสเรียกบอสไปกินข้าว โอ้โหดูไอ้ตัวนี้สวยดีอ่ะมันเป็นตะขาบ
อ่ะผม
ตะขาบ ตะขาบขอยิงก่อนนี่ ตายอุ้ยตะขาบตกแล้วตะขาบตกแล้วพิวลาก่อย
แถวบ้านผมเรียกขี้เข็บครับขี้เข็บ
ขี้เข็บ
ที่เก็บ
คิดจะพักคิดถึงขี้เข็บแมนบอ
<laughs> ไม่ใช่ละไม่ใช่
เอา
ทำไมคีแชท
เหรอเฮ้ยมันมาแล้วมันมาแล้ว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 
เฮ้ยแมงมุมฮะแมงมุม
แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึงหลบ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 โอ้ยโอ้ยโอ้ยแมงมุมแมงมุมแมงมุม แมงมุมภาษาลาวว่าอะไร
เออ ผมก็จำไม่ได้เหมือนกันฮะ
โอ้ ไม่เท่เลย
แมงมุมนี่มันจะอยู่ตรงกลางไม่ได้ครับผมมันจะอยู่
อ๋อมันจะอยู่มุมอย่างเดียวใช่ไหมทุย
อ๋ออยู่มุมอย่างเดียวใช่ไหม
<laughs>
เอ้ยยิง
โอ้โห 500
ยิงเข้าไป ยิงเข้าไป
โอ้ยงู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 
เอ้ยงู งู งูเหรอมึงอะ
งู
งูงูที่แปลว่าตัวฉัน
อืมสะใจมากนะธนู
ยังไม่มีใครเล่นกับกู <laughs> ยังไม่มีใครเล่นกับกู
งูงูที่แปลว่าตัวฉัน งู มันมี มันไม
ใช่บอย what the fuck fucking no แบบนึงโอ้โหหินเยอะดีอะน่ามาขุดอะแถวเนี้ย นี่นะครับผม artifact เราอยู่ด้านล่างนะฮะ นี่ artifact เราอยู่ตรงนี้ แต่เราต้อง ฝ่าไป นะฮะ ก็คือคุณต้องโอ้ยเดี๋ยว
ต้องทำเอ้ยผมเจ็บชนผมอะ
โอ้โหเอ้ยอะไร อะไรไม่มีโอ้
โอ้ ยไหวเนี่ย
อะไร นั่นโอ้สงสัยนี้แบบเขาจะโชว์ให้ดูว่าถ้ากระโดดไปมันจะตายนะฮะก็คืออย่าไปตามนะ
โอ้โห โอ้โห โอ้โหไปแล้วครับผมจังหวะเนี้ยผมไม่อยู่แล้ว
อะไรอะไร เอ้ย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  golem golem ได้ยินเสียงอะไรเขย่าเขย่า
โอ้ตัวเล็มตัวเล็ม
อุ้ยอุ้ยเหมือน golem อยู่ข้างล่างอุ้ยนั่นนั่นนั่นเอาเร็วเอาเร็ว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  เอ้ยเดี๋ยวผมช่วยยิงไหนไหนโอ้โห วิ่งมาอย่างกับ The Flash
มาแล้วฮะผมมาถึงแล้ว
โอ้ยอ๋อนี่ทางลัดใช่ไหม
ใช่ฮะ
ว่าผมต้องข้ามไปตรงนี้ไปนะเฮ้ย
นี่ฮะ
โอ้ เดี๋ยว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 ไม่กล้าข้ามมนุษย์เขียวของเราไม่กล้าข้ามเอ้ย เฮ้ยกระสุนหมดกระสุนหมดกระสุนหมด กระสุนหมดกระสุนหมด
โอเคฮะผมยิงครับผม
มาขวานอันเดียวก็สู้ขวานอันเดียวก็สู้เว้ยขวานเดียวก็สู้เว้ย9 9 9สปาร์ตันสปาร์ตันสปาร์ตันอิบราฮิโมวิกสปาร์ตัน
จ้าจ้า
สปาร์ตัน
ได้ไม่มีใครเล่นกับกู
<laughs>
เอ้ย
ก็ดีนะก็ดี
เอ้ยว่า รู้จักไหม300อ่ะฮะรู้จักไหม300
เออเอามาคืนสักที
300 เอ้ยเอ้ย
อืมอืม
มาไอ้สองไอ้ที่เดินสะดวกเถอะเอ้ยอี
ไอ้สามได้ไหม
ปั่นดูดกูแล้วเดี๋ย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 ว
<laughs>
โอ้ตาย
โอเค โอเคฮะกินอาหารครับผม
มาตรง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 มา กระสุนผมหมดด้วยเนี่ยโอ้โหเอาเรื่องเว้ยเดี๋ยวแป๊บนึง
มีกระสุนอะไรบ้างฮะมีปืนอะไรบ้างฮะตอนเนี้ย
กระสุนหมดเหลือกระสุนไฟนะปืนอื่นไม่สำคัญแล้วปืนไฟก็มี โอเคอะไรสำคัญเดี๋ยวเลื่อนรถปั๊มเลือดแป๊บนึง เอาเนื้อไหมเอาเนื้อไหม
ไม่ฮะ
เดี๋ยวดีดใช่ไหม
ฮะ
เอาเหรอไม่ใช่ไม่ใช่นะไม่ใช่ละ โอเคผมข้างหน้าเจอค้างคาวหนึ่งตัวนะฮะค้างคาวต้องเจอกระสุนไฟบุ้ม
โอ้โหเต็มหัว
โอ้โห ตายก็จังเขียดนี่ โอ้
ตายคือยังเขียด
ตายอย่างเขียด
ตายยังเขียด โอเคโอเค
<laughs>
<laughs>
ข้างหน้าเราเจอตะขาบ
เฮ้ยผมร่วงอีกแล้วคุณเจมผลักผมอีกแล้วอะ
เดี๋ยวอะไร อันนี้สาขาโชว์เหรอ
อะไรเนี่ยมาแล้วโอ้โห
<laughs>
โอ้โหไม่ต้องห่วงผมจังหวะเนี้ยไม่ต้องห่วงผม
เฮ้ย ตะขาบ ไม่ต้องห่วงฉันนะครับหากวันใดไม่มีฉันอยากให้เธอรู้ไว้ว่า
อ่า
อาตมาหิวนะฮะ
อ่า
<laughs> แมว
อืม
กูเล่นคนเดียว
ตลก
โอเคฮะ
ตลกจังเลย
ใช่สิบอยอีดอก อีนางชะนี
<laughs>
โอ้ยเจอ artifact แล้วผมจังหวะนี้ไม่ได้แล้วไม่ได้แล้วยิงแม่งทุกอย่างอะตรงเนี้ย
ยิงใส่ผมได้ปะยิง RPG
อย่า โอ้โหครับตอนนี้สปาร์ตันเราสู้อยู่ข้างล่างดูตัวเลขขึ้นรัวๆ
โอ้โห
เดี๋ยวผมจะส่งกระสุนไฟลงไปช่วย หลบนะหลบนะหลบนะอ้า
อ๋อสลบแล้วฮะยิงเลย ยิงครับผมผมจะลงไปเก็บเอาของ
โอ้ยยิงโดนพื้นยิงโดนพื้นเมื่อกี้โดนพื้น โง่ชิบหายเลยยิงโดนพื้นเนี่ย
เออ เนี่ยฮะผมร่วงครับผม
โอเคใส่ถุงมือด้วยฟิง ปั๊มเลือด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  นี่ครับผม artifact เรามาถึงแล้วแล้วหน่วยกล้าตายของเราอะไรข้างล่างล่ะ
ตายไปแล้วฮะ
ตายแล้วเหรอ
ยิงเลยฮะยิงลงไปข้างล่างนะฮะ
โอ้ย artifact โอ้ยดูนี่ดูนี่ดูเหมือนตึกใบหยกเหมือนตึกที่มันเปิดตัวใหม่ที่ตึกอะไรนะ
เราได้ artifact ชื่ออะไรฮะ
artifact อันนี้ artifact container
คอนเทนเนอร์เอ้ยอันใหม่ปะฮะเราได้อันใหม่
ไม่รู้อ่ะ
เฮ้ยไม่ใช่เราต้องเอาแคลกอะปะ
ผม take มาหมดเลยนะ ปิ้ง ไหนเดี๋ยวดูก่อนได้อะไรมามั่ง
ค่า ค่า monster ข้างล่างให้ด้วยฮะ
ได้หอกนะครับผมหอก
ผม
ไอ้หอกเอ้ย เรียบร้อย skin หอกแน่ skin หอกอึ๊บต้องอยู่อันดับหนึ่งไหน นี่เย็ดเคเดี๋ยวดูชัดเดี๋ยวดูชัด
หอกที่มันคล้ายๆควันมาอยู่ตามพวกที่สูงๆใช่ไหม
อันนั้นหมอกครับผม
เอาเหรอ
อ๋อ
โหนี่หอกโหยังเท่อะเป็นแบบโหไดโนเสาร์นะเหมือนคนที่มีเกียรติและหล่อมากจะได้นี้ฮะ คนอย่างไอ้บอยนี่ไม่มีทางได้นะครับทั้งชีวิตก็ไม่ได้นะ
<laughs>
ก็เอาที่สบายใจ
<laughs> ไหนให้ผมลงไปช่วยป่ะตายยัง
ผมเรียบร้อยแล้วไปเคลียร์มอนให้หน่อยฮะ
เคลียร์มอนยังไง
เอา RPG นำมัน
อ้าวแล้วตายแล้วจะเกิดยังไงล่ะทีนี้
ผมมาแล้วผมมาถึงแล้วฮะ
โอ้ยเกือบตกเสียววาบเลยเมื่อกี้ ไหนวิ่งลงมาเจอผมเปล่า
ยังไม่เจอฮะเดี๋ยวผมเฮ้ยผมจะล่วงอีกแล้วเดี๋ยวแป๊บนึง
ตรงมาเรื่อยตรงมาเรื่อยตรงมาเรื่อย โอ้โหข้างล่างมีแมงป่องมีแมงป่อง แมงป่องตัวเดียวปะเนี่ย โอ้ยเยอะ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 ฮะ เยอะเหรอมึงอ่ะเยอะเหรอเยอะเหรอโอ้ยทำไมไม่โดนอะไรเลย
เดี๋ยวครับเพื่อก่อนเพราะว่า
ไป เอาไปแดกเอาไปแดกนะแต่ศูนย์ RPG บ้านเรารวยครับผมรวย รวยแต่เขือ
อย่าผวนครับผม
เอาเหรอไม่ดีไม่ดีครับผมรายการนี้เด็กห้ามดู
เห
เด็กห้ามดูนะจ๊ะเด็กห้ามดู
ลือแต่กล้วย
เหลือแต่กล้วยใช่ครับเหลือกระสุน RPG อีก3ลูกลงมาหรือยังเอ่ยมา
กำลังครับ เอาธนูอะไรยิงมันได้ไหมฮะผมกำลังคราฟของอยู่
ธนูไม่มีนะฮะ ตอนนี้มีแต่สปาร์ตันอย่างเดียว
อืม
เนี่ยสปาร์ตันเอ้ยไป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 อู้ยเยอะกูกลับแล้ว
เดี๋ยวดิรอผมแถวนั้นก่อนฮะ ผมจะไปเก็บของอยู่
ได้ artifact ไปแล้วหนึ่งอันนะผมไม่รู้ว่ามันจะมีอีกหรือเปล่านะไอ้ artifact อะไรเนี่ย
ผมต้องไป take ของจากตัวผมก่อนฮะเพราะว่ามันมีชุดเขียวชุดเอ้ยชุดน้ำเงินด้วยฮะผมเสียดาย
อ๋อ โอเคโอเคมาแล้วครับผมเดี๋ยวผมจะพา คุณปอนเนี่ยครับไปเก็บของข้างล่างเพราะว่าเขาตายอยู่ข้างล่างเมื่อกี้เขาโชว์เป็น The Matrix หรือว่าอะไรสักอย่างเนี่ยที่มันกระโดดไปอ๋อ jumper แต่ jumper ผิดพลาดทางเทคนิคนะเหมือนระบบมันจะ
คุณเจม บังผมอ่ะโอ้โห
error อยู่ดีก็แบบกระโดดพูดลงไป2ครั้งนะผมมี2ครั้ง สุดยอด
<laughs>
เอาไปทำตามมาได้นะครับสุดยอดจริง
โอ้ผมคิดว่าในตัวผมมีร่มไงฮะ
โหถ้าผมลงไปนี่ผมไม่รอดแน่เลย นี่คือพื้นสุดนะพื้นสุดของมัน
ไปยิงยิงได้ไหมฮะ
เฮ้ยติดบั๊กอีก ติดบั๊กโอ้ออกได้แล้วออกได้แล้วออกได้แล้ว ไหนมายังเนี่ยเดี๋ยวพาไป
มาแล้วมาแล้วอยู่ข้างบน
เห็นผมปะเนี่ยวิ่งลงมาดิ
เห็นแป๊บนึงฮะผมก็ต้องกระโดด เป็น jumper อีกแล้ว
โอ้ยแมนติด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  แมนติดแมนติดผมตายบอกมา เงาะอยู่มองนี้ เฮ้ยแมนติด come on baby แมนติดเหรอมึงอะแมนติดเหรอฮะชนะแมนยูเหรอ เรียบร้อย อ้าว artifact มัน drop อีกแล้ว
มันได้อะไรฮะ เห็นผมป่ะผมถือคบเพลิงวิ่ง100 เมตรอยู่ฮะ
เฮ้ยมัน drop อีกแล้วเก็บได้ไหมเนี่ยเก็บได้ไหมเนี่ย
เดี๋ยวผมลองเก็บ
เฮ้ย take ไม่ได้แล้วเพราะว่าผมเก็บไปแล้วอ่ะ
เนี่ยผมต้อง take เอง
ได้เปล่า ได้ด้วยโอ้โห
ได้ฮะ
drop สองรอบเนี่ย
แต่ว่า gatekeeper เนี่ย ผมว่าเรามีอยู่แล้วฮะ
เอาเหรอไปเลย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 
นะของผมอยู่ไหนอะ
เมื่อกี้เหมือนผมรู้สึกว่าโกเลมจะโผล่ขึ้นมาจากตรงไหนให้จุดนะ มานี่ผมเปิดทางให้โอ้ เอาของสู้ปะ
ไม่ฮะ
เดี๋ยวเอาของสู้ชั่วคราวก่อนมา
เอาอะไรฮะ
นี่ของสู้ชั่วคราว
มีอะไรให้ผม
ซับเอาหอกศักดิ์สิทธิ์ไปเฮ้ยหอกศักดิ์สิทธิ์ผมเอาไว้เอาสปาร์ตันไป เอ้ยมา
เอ้ ย
หายฮะ
ผมจะสลบครับอย่าไปให้มันตีนะ
เก่งบอ
ไอตัวนี้สู้ระยะประชิดไม่ได้ฮะ
เผาเรียบร้อยเรียบร้อย โหยปืนจะพังด้วยเนี่ย
โอ้โห เฮ้ยมันมีหนอนเดี๋ยวผมตีให้เลยดีกว่าคุณมีเบอร์รี่ไหมฮะ
ไม่มีเบอร์รี่ไม่มีเบอร์รี่ไม่มีเบอร์รี่ไหวเป้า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 นี่ไหวเป้าเผาให้เรียบร้อย
ไว้ ไว้ โอเค
แป๊บนึงค่าสลบจะขึ้นเปล่า
ยังฮะ
โอเคภารกิจเก็บของนะผมตอนนี้
เดี๋ยวไปต่อได้ฮะ
โอ้โหข้างหน้าก็มีโอ้ยถอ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 ย golem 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 มาหอกศักดิ์สิทธิ์หอกศักดิ์สิทธิ์ หอกศักดิ์สิทธิ์แทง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 อุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวถอยมาถอยมาเดี๋ยวเปิดทางให้ ถอยมาเลยถอยมาเลย
Open the door
ไป บุ้ม
เอาโดนตัวเดียว รู้สึกมันจะมีหนอนที่ยังไม่ตายอยู่ป่ะฮะ มีด้วยตะขาบ
โอ้ยข้างหน้ามีโกเลมด้วยนะเอาเรื่องเลยนะ เอาไงดีเนี่ย
อืมถ้าผมวิ่งเข้าไป take ของมาแล้ววิ่งกลับจะทันไหมฮะ
ลองดูลองดูลองดูเดี๋ยวผมยิงเคลียร์สัตว์ให้สักชุดหนึ่ง ได้ยัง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 
ผมว่าไม่น่าจะขึ้นมาได้ครับผม
ก็มีอะไรก็เปิดทางออกมาเลยอะ
เออ เออผมไม่เห็นของผมฮะ
ไหวเปล่าไหวเปล่าไหวเปล่า ผมจะไปเป็นคนส่องดูให้จากข้างบน
โอเคเออ
ได้ของแล้วเหรอ
ยังฮะ ของผมอยู่ไหนเนี่ยหาไม่เจอฮะ เออ
หาไม่เจอแน่นอนเลยโหของเรา
เจอแล้วเจอแล้วใช่ไหมเนี่ย
โอเค ไหวเปล่าไหวเปล่า
ต้องไหวฮะต้องไหว
เดี๋ยวผมเคลียร์
เทคแล้ววิ่งรีบไปฮะ
เดี๋ยวเคลียร์สัตว์ให้
ก่อนที่จะสลบ
เดี๋ยวเคลียร์สัตว์ให้ตรงเนี้ย ปุ้มเรียบร้อย
โอ้ โอเคโอเคโอเคไปสลบข้างบนนะผม
กลับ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 วิ่งวิ่งวิ่งโอ้ยวิ่งแซงกูเลยเดี๋ยวแฟด
<laughs>
ไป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 โอ้โหสงสัยเหนื่อยเกินหลับ
โอ้ สงสัยง่วงนะ
เบอร์รี่ขาวมีไหมไม่มีนะ อย่างนี้ก็คือต้องรออย่างเดียวนะฮะ กดให้กินอาหารได้เปล่า
มาสลบผมอะ ได้ครับผมให้ผมกินนะฮะผมหิว
เดี๋ยวปั๊มเลือดให้
กินน้ำด้วยได้ไหมฮะมีน้ำให้ผมกินไหมฮะ
น้ำไม่มีเลยครับผมมีกระติกน้ำอยู่อะแต่ไม่มีน้ำ
โอเคฮะไม่เป็นไรเดี๋ยวก็ฟื้นละอีกนิดนึงฮะ
ค่าสลบลดเรื่อยๆนะ19 18อยู่นะครับนึงเดี๋ยวก็ตื่นแล้วครับผม ตื่นมาพบความจริงอุ้ยไอ้นี่มัน drop อีกแล้วอะ เอ้ยผมค้าง โอเค
โอเคฮะ
artifact นี่ drop อีกแล้ว
ต้องให้ผมใส่ลงมาป่ะฮะ
แต่เราเก็บไม่ได้ไปเหอะไปเหอะไปเหอะ
ไม่เล่นกับผมเลยผมเล่นคนเดียวก็ได้
อะไรไม่ได้ยิน
<laughs>
อย่างนี้ก็ได้เหรอ
ไปฮะ
ถ้ำนี้เหมือนจะมี artifact 2อันนะ ใช่ไหม
อยู่ตรงไหนฮะ
เหมือนข้างบนจะมีอันนึงอ่ะ โอ้โหผมต้องกระโดดไอ้นี่อีกแล้วเหรอ
อยู่ตรงไหนฮะ
อื้ออุ๊บโอ้ย โอ้ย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 เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไอ้มันคือสีแห้งคักน่ะเอื้อ
ถึงว่าฮะ
แฟนผมนี่ตกใจแล้วผมกระโดดช็อตเมื่อกี้
<laughs>
ไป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  โอ้ยเกือบตกตรงนี้แหละ
อยู่ตรงไหนฮะ อีกอันนึงอยู่ตรงไหนครับ
อีกอันนึงเหมือนจะรู้สึกว่ามันจะอยู่ตรงแถวทางเข้าอ่ะ
เลี้ยวไปอีกทางหนึ่งป่ะฮะ
เดี๋ยวน่าจะอยู่แถวทางเข้าแหละแถวนี้ไม่ใช่มั้งมานี่มานี่นี่
ฮัลโหล
ฮัลโหลครับผม นี่เหมือนรู้สึกว่ามันจะอยู่แถวนี้เลยอีกอันนึงอ่ะโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไม่ใช่มึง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  โอ้ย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 เออโอ้ยขากูแน่
ไปแล้วประธานดอก้
โอ ย
พี่ปอน
ครับผม
ลองเจอวะ
เจอแอดมินมันหาให้
ไปเจอที่ไหนวะ
อ ยู่บ้านอ่ะมันเอามาวางไว้บ้านเลย
นี่เอาไม่ใช่เว้ย แป๊บนึงผมเหนื่อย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 โอ้โห
ไม่
วิ่งมาไกลก็งี้แหละ น้ำก็หมด
ไปขี่อันนี้เลยฮะมันจะได้ไม่เป็นอะไรแมนติสครับผม
เจมส์ ของหา
มาขี่แมนติสกลับบ้านแบบเท่ๆ
เดินได้ไหม
มาเราจะเปิดทางให้มาเลยมาเลย
เออเดินได้ ไปเลยไปเลย
อะไรอะไรนี่ปัดซ้ายปัดขวาโอ้โหสุดยอดจริง
แมนติสไม่มีดาบนี่มันสู้แมนติสมีดาบไม่ได้อะ
มาใครจะเอาอีกมา กระโดดกระโดดไฟกระโดดไฟนี่โอ้โห
โอ้โห ลอยลอย
มาเลยไอ้สองมาสู้สู้ขัดใจสู้ขัดใจ เรามาแล้วเรามาแล้วอี
โอ้มันเอาชุดผมโป๊อีกแล้วฮะ
เราของอีก ตามมาตามมานี่ตามมานี่ตามมานี่เอาของเอาชุดเปล่า
ไม่ไม่ไม่ฮะ เดี๋ยวก็ถึงทางออกแล้วฮะ
มานี่ตามมาผมตามมาตามมาตามมา
ไหนผมว่าทางขึ้นนี่ใช่ปะที่ว่ามันจะมี artifact อีกอันหนึ่ง
ใช่เหมือนแถวๆนี้อาจจะมี artifact อย่างนึง
เฮ้ยค่าอันนี้ให้หน่อยฮะ
ไหนไหนไหน
ตรงไหนอะ มาลองขึ้นมาทางนี้ฮะ
อ่ะอยู่ตรงทางขึ้นเหรอลองขึ้นดูลองขึ้นดูลองขึ้นดู
นะฮะ
ผมว่า artifact น่าจะอยู่ข้างบนนี้แล้วผม
ฆ่ามันฮะฆ่ามัน
เอ้ยมาพนักงานเคลียร์ทาง มาเลยครับผม follow me follow me เอ้ยนี่คือวิธีการกระโดดอย่างเท่ ตามผมมายัง
ไปอยู่ฮะไปอยู่ เอ้ยเกือบ
นี่แหละผมรู้สึกว่า artifact อีกอันหนึ่งมันจะอยู่แถวนี้อ่ะ
เกือบตก มั่วป่ะฮะ
เท่าที่จำได้น่าจะอยู่แถวนี้โอ้นี่ตรงนี้เปล่าตรงนี้เปล่าตรงนี้เปล่ามีแสงอะไรมีแสงอะไรมีแสงอะไร
ไหนฮะทางออกปะเนี่ย
อ้าวไม่ใช่เหรอนี่มันทางออกแล้ว อยู่แถวนี้เลย ข้างบนนี้เปล่าวะ เนี่ยเท่าที่จำได้น่าจะอยู่บนนี้อันหนึ่ง จุดมันเป็นจุดแบบนี้แหละที่เราเอาไม่ได้อ่ะผมเคยเห็นอยู่ครั้งหนึ่งอ่ะ ที่เราบอกว่าต้องขี่นกขึ้นไปเอาอ่ะ
ผมก็จำไม่ได้เหมือนกันนะ อืม มันมีอีกจุดไหมฮะลองดูไหม
หาก่อนหาก่อนหาก่อน
อ้าว อยู่ไหนเนี่ย
อยู่ในถ้
อ้าวแล้วผมตายได้ไงน่ะ
สงสัยร้อนตาย
เออแล้วตาย ชัดเลยนะแดงๆเนี่ยอะไรวะ
ำ <laughs>
เดี๋ยวเดี๋ยวศัตรู
โอ้โห artifact อีกอันนึงเหมือนจะหาไม่เจอแล้ว
มีคนบุกบ้านเหรอมีคนบุกบ้าน
ผมก็ไม่รู้นะมันอยู่ตรงไหนหรือว่าอยู่ตรงนี้หรือเปล่าเนี่ย
ไม่น่าใช่นะ มันก็มีแค่นี้นะครับถ้ำนี้
โอเคโอเคโอเคงั้นกลับ
แก๊งอะไรน่ะ
น้ำหมดด้วยเนี่ยโอ้โห มันมากครับวันนี้สุดยอด
เอ้ย พี่ปอน
การบุกถ้ำครั้งนี้
อือฮะว่าไง
ไม่
โอเคนะครับผมสำหรับการบุกถ้ำหาของลาบอลวันนี้สนุกมากครับผมเนาะ
บินแล้ว
เดี๋ยวยังไงฝากกดติดตามด้วยนะครับผมเนาะติดตาม channel SOKLEK TV นะครับผมเนาะกด Subscribe ไว้เลย เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะฮะ
พลาดดีละ
เดี๋ยวครั้งต่อๆไปนะผมต้องบุกถ้ำแบบนี้อีก2ครั้งเพื่อหา artifact อีก2ชิ้นที่เหลือนะครับผมเหมือนจะหายากอยู่นะ ค้าง โอ้มาแล้ว นะครับผมเนาะเดี๋ยวยังไงกดติดตามมาด้วยนะครับผมเนาะ
เนาะเนาะเนาะ
เนาะ
เนาะ
เนาะ นะ
<laughs>
ไอตู้เบิกเงิน
<laughs> เนอะ
มันชื่ออะไรนะไอตู้อะไรนะ
ATM
เอ้ยติดบั๊ก
แม่งกระตู้แมนซี
โอเคไปสำหรับวันนี้นะผมลากันไปก่อนนะครับผม ยังไงเจอกันคลิปหน้านะฮะ
แล้วเกี่ยวอะไรกับลา ทำไมต้องให้ลาไปก่อน
จะ มาทีหลังอีดอก ไปวู เดี๋ยวยังไงเจอกันคลิปหน้านะครับผมนะคลิปล่าบอส คลิปหน้าน่าจะเรียก น่าจะบุกถ้ำอีก2ถ้ำนะครับผมเนาะถ้าเราได้ของครบแล้วเดี๋ยวเราเรียกบอสขึ้นมากันเลย เฮ้ยติดบั๊ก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 รู้ดิรู้ดิโอ้รู้แล้วรู้แล้วรู้แล้วแล้ว
เนาะเนาะ
กลับบ้านนะครับผมเนาะเนาะ
เนาะเนาะเนาะ
เจมเนาะ
นะนะนะ
<laughs> ขอบคุณผู้สนับสนุนหลักด้วยนะครับผมเนาะ
เนาะเนาะ
เนาะ
ดออีกแล้ว
เอ้ยอย่าพูดเดี๋ยวมันติดปากเนี่ย
เดี๋ยวโดนเรา
แหม
ขอบคุณผู้สนับสนุนหลักด้วยนะครับผม Windy Stream Store
เนาะ
จำหน่ายเกมแท้ราคาสบายกระเป๋าเดี๋ยวผมขึ้นลิงก์ให้ด้านล่างนะฮะแล้วก็ผมจะแปะลิงก์ไว้ให้ตรงใต้คลิปวิดีโอนะฮะ
เนาะเนาะ
อย่าลืมไปสนับสนุนกันด้วย
เนาะ เนาะเนาะเนาะ
แล้วก็อย่าลืมกด Subscribe นะนี่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนี่แบบจุดพีคของนี่นะอย่าลืมกด Subscribe อย่าลืมกด
เนาะ
Subscribe
เนาะ
เดี๋ยวก่อนจะจากกันนะผมจะ มีคติจากคุณบอยโซเลอรี่ เขาจะมีคำคมมาให้สำหรับวันนี้ เอาเชิญเลยครับ
ครับผม อย่ากินทอดมันครับผมแค่นี้ครับไปแล้ว
<laughs> อ่ะเดี๋ยว คำคมว่ายังไงนะ
อย่ากินทอดมัน
อยากกินทอดมัน
อย่ากิน
อยากกินทอดมัน
ครับผม
ทำไมฮะทำไมฮะ
เพื่ออะไร
แค่นี้ครับเท่านี้แหละ
เดี๋ยว มึงเนี่ยเพื่ออะไรกู ขอถามมึงเลยดิ
ไม่ได้ คือผมเตรียมมาแค่นี้แหละ
อ๋อ โอเคนะสำหรับวันนี้ลากันไปก่อนนะครับขอบคุณครับ คนอื่นไม่ขอบคุณนะฮะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ไอ้บิน ไอ้วิน โอเคผมขอบคุณแทนไอ้บินแล้วกันขอบคุณครับ
งงเลยเลยอยากกินทอดมัน
เอามังกรไปไหนอะมังกรแดง